สวัสดีครับผมพบกับช่างเก่งแล้วนะครับผมวันนี้พามาดูเครื่องตัดผ้านะครับขนาดสี่นิ้วนะครับเป็นรุ่น อาร์ เอส หนึ่งร้อย นะครับ ไฟเข้าอะไรปกติแต่ว่าพอเวลามาตัดผ้าแล้ว ผ้าไม่ขาดนะครับตัดไม่เข้านะครับทั้งๆที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนใบมีดมาใหม่แล้วนะครับเปลี่ยนใบมีดมาใหม่แล้วก็ยังตัดไม่เข้าลับ ตัวนี้ก็ใช้หินลับก็เยอะแล้วเหมือนกันก็ยังไม่เข้านะครับผมวันนี้พามาดูนะครับวิธีการซ่อมนะครับ จะมีจุดบอกนะครับก็ว่าจะให้ปรับตรงไหนนะครับผม ก็คือว่าเดี๋ยวไปดูกันก่อนเลยครับว่าไม่เข้ายังไงนะครับผมเครื่องตัดผ้ารุ่น สี่นิ้วนะครับขนาดสี่นิ้วรุ่น อาร์ เอส หนึ่งร้อย นะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนใบมีดใหม่ก็แล้วนะครับตัดก็ไม่เข้านะครับ นี่ครับ ต้องเอามือช่วยดึงสองข้างเลยนะครับถึงจะเข้านะครับ มีชั้นเดียวนะครับ ครับเห็นไหมครับ ติดนะครับบางทีไปพอเวลาเราผ้าดันเข้าไปครับมันไปติดอยู่ตรงนี้นะครับไปติดอยู่ตรงนี้แล้ว ผ้าไม่สามารถขาดได้นะครับวิธีวิธีซ่อมนะครับจะเป็นน็อตหกเหลี่ยมสองตัวตรงนี้นะครับ ไว้ให้ตั้งนะครับให้ ตัวใบมีดตรงนี้นะครับชิดมากชิดน้อยนะครับผม โอเคก็ใช้หกเหลี่ยมแบบนี้นะครับหมุนนะครับ คลายออกนะครับแล้วก็ ขยับใบไอใบมีดประกบตัวประกบใบมีดตรงนี้ออกนะครับเนี่ยครับ ดันออกมาหน่อยนึงนะครับแล้วก็ลองล็อกดูนะครับ แล้วก็ลองตัดดูนะครับ นี่นะครับ ตัดได้อยู่นะครับแต่ยังไม่เต็มร้อยนะครับขยับอีกหน่อยครับ ขยับอีกนิดนึงนะครับเพราะว่ายังตัดไม่เต็มร้อย
ร้อยสิบห้าบาท เอาไข่ไก่ไม่กินเลยไหม ไข่ใหม่อะป้าตอนนี้ผมมาส่งแล้วมันเหลือแค่สองแผง ไม่ผมมาส่งร้านเขาแล้วมันเหลือแค่สองแผง
ก็ขยับนะครับประมาณนี้นะครับแล้วลองดูอีกทีครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับขาดขาดตลอดเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าเข้าอย่างนี้แล้วนะครับถ้าถ้าชั้นเดียวเข้านะครับผ้าชั้นเดียวสองชั้นเข้านะครับทีนี้มันลองหนาดูเลยนะครับ นี่นะครับผ้าหนาเลยนะครับ ทีนี้เมื่อกี้ประมาณนี้ประมาณนี้ใช่ไหมครับเราทบไปอีกทบหนึ่งนะครับ ลองแบบหนาๆเลยนะครับนี่นะครับหนาๆแบบนี้เลยนะครับ วางนะครับผ้าวาง นี่ก็ลองตัดดูนะครับ ระวังนิ้วด้วยนะครับ เนี่ยครับขาดนะครับเห็นไหมครับ ขาดนะครับ ลองดูทีครับ นี่ครับ ลองอีกทีนะครับ นี่ครับผ้าหนานะครับ นี่นะครับผม เข้าทุกรอบเลยนะครับผม โอเคนะครับวิธีแต่งนะครับตัวชุด มีดล่างนะครับผมของใบมีดนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนใบมีดใหม่มาแล้วนะครับก็ยังตัดไม่เข้านะครับตัดเข้าแต่ก็ไม่เฉียบนะครับ หินก็รับแล้วนะครับก็ยังไม่คมนะครับก็ยังไม่เต็มร้อยนะครับ ก็มาปรับตัวนี้ช่วยนะครับตัวนี้เป็นตัวปรับ มีดด้านล่างนะครับเพื่อให้ใบมีดตัวนี้ชิดกับใบมีดบนมากยิ่งขึ้นนะครับผมเพื่อที่จะ ผ้าจะได้ไม่ลอดช่องตรงนี้นะครับไม่ติดขัดนะครับเขาก็จะขาดไปเลยนะครับผม โอเค ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามช่องของช่างเก่งซ่อมจักรด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเดี๋ยวมีอะไรเข้ามาก็จะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนะครับผมโอเคครับผมไปก่อนแล้วนะครับผมขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ